สายมโนเนาะ คือมาไลฟ์เนี่ยคือแบบเพื่อที่จะอัปเดตตัวเองให้อีกคนรู้ อันนี้ความมโนของบุ๋มนะ เออ ไม่ว่ากันนะ ความมโนของตัวเองจ้า ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะ เหมือนรายงานตัว เออ <laughs> feel นั้น คือด้วย มีประเด็นไง มันมีประเด็นมาก่อนไง ก็เลยแบบรายงานตัวนิดนึง เออ รายงานตัวนิดนึง บอกนิดนึง พูดนิดนึง เออ ก็ feel นั้นเนาะ เนี่ย สายมโนแบบบุ๋มอะมีความสุขเฉย เออ ใคร ใครอยากเครียดก็เครียดไปนะ ความแสบแกงน้อง แกงน้องที่กองถ่ายทุกคน ความแสบธนดล แล้วก็เล่าถึง เอ่อ art toy ของเขา ตัว big boss ตัวอะไรของเขา โอ้ย สารพัดนำเสนอ ขอนุขอโทษในความเสี่ยงในความเป็นภูมิแพ้ของบุ๋มนะทุกคน ไม่ได้เป็นหวัดนะคะ แต่ดีกินยาละดีขึ้นแล้ว ไม่มีใครถามแต่อยากบอก เออ บอกทำไมบุ๋มเออเอ็นดูตัวเอง ดูความแสบของนางทุกคนนางแสบมาก
ไปจะไปสู่กรรมไอ้น้องเปิดกล้ามว่านที่คอยเฮ็ดให้เจ้าดู
เชี่ยมาก
พี่หนุ่มก็มีกล้ามนะครับ
ใครทำให้
หนูไง ฮะ เฮ้ยไปถ่ายกับผู้หญิงทางไหนน่ะ อียูอียูหน่อยบ่
ยุกิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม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  อ่ะ
อะไร
นี่นี่นี่ โอ้โหพี่กล้ามพี่พี่ต้องลดหุ่นแล้วเลยพี่หนุ่มดูดีป่ะ
ไหนเอาไม่นงถอดเสื้อเมื่อวานนะ
ดูดีป่ะ
หมูกล้ามโคตรใหญ่อะ
ดูดีป่ะ
ผมอายเลยผมอายเลยดิ ผมอายเลย
ดูดีอะ
ผมอายเลย
ตัวเห็นไปตัวเห็นไปตัวเห็นไป
เห็นแล้วเห็นแล้วถอดเสื้อ โอ้ของแท้เกิน เล่นพี่ลีนกี่เดือน
วันสองวันอะ
สองวันนะ หรือว่าสามนาที
แรงมาก
ตัดแป๊บเดียวเลย
กูไม่กล้าลงอ่ะมีคนพูดแน่เลย
ไอไอมาแล้วไอไอมาแล้วไอดอมเจ้า
จริงเหรอ
เจ้
มาแล้วเริ่มติ้ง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 เลย
นี่นี่
โอ้ยขอบคุณครับ
ดอมไอของแท้น้องดอมดอมไอของแท้ ฝากกดติดตามด้วยสามพันคนลองไปถล่มมาดิ
เอาผมดีเบิ้งเลยเอาตอนนี้มีจะคนเอา
อ่ะ
เอาตอนตอนนี้มีหมื่นสองอ่ะ
ดอมไอของแท้
หมื่นสองสี่อ่ะ
ไอ้บอกอย่าทำอย่าทำให้ผมเสียหน้าไป เพราะว่าในเรื่องผมกับมันนะอยู่ด้วยกันตลอด
เออเห็นตลอดอ่ะ
แต่ว่าไอ้ไอ้นี่มันไปทางไม่ดีมันอยู่กับ
ไม่ไม่
มันอยู่กับมันอยู่กับเอ่อว่ามึงมึงสิโอนเอียง
โอนเอียงหาพระเอก
ไปทางเขานิดนึง
หาไปห้านาทีป่ะ
หาหน้าที่
หาไอดอลป่ะ
เออหาไอดอลมึงอ่ะ
อ้าว
กูเป็นไอ้มึงเดือดแท้แต่มึงบ่อยู่น้ำกูมึงไปหาไอดอลอีกคนนึงแต่ว่าไอ้ไอ้นี่มันไปทางไม่ดี
โมเมนที่ไอ้ในละครผมไปนาทีดิ ตัวจริง ตัวจริงผมไปนุกธนดลนี่ผมไปไอ้ผมนี่เสียนพานเนาะ ในกล่องถามไปดิสายาสายาในกล่องเขาวางเลย
เออ ใช้เซียนพระ
โมเมน
ไอ้ยัง
ไอ้สองไอ้สองคนสองพระ
ไอ้สองเออไอ้สองคนสองพระเนาะเขาให้เนาะ
อยู่เขาเขาจะจับแยกกันละ เขาจับแยกกันแล้วตอนนี้
เฮ้ยจับแยกเข้าไม่ได้หรอกจับแยกเข้าเขาก็
เขาบอกว่าอยู่ใกล้กันไม่มีอะไรสองพระอย่างเดียว
กูลอยไปหากูลอยไปหาเขา
ไม่จับหมดด้วย
จับแยกกูก็ลอยไปหาเขา
เออ สองอย่างเดียว
ไปแล้วรับด้วยนะเขาว่าเอ้ยได้ได้ครับได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้ว
โอ้ลืมแล้วลืมแล้วเลย
อายุเท่าไหร่คะเป็นน้องผมครับเอ็มมึงอายุยี่สิบหกวะ
ยี่สิบห้าพี่
ยี่สิบห้าปีครับ กินเด็กได้นะครับทุกคน
โอ้
เอฟ ซี ไอ มากินเด็ก
บ่
เออ
โอ้ยผมยังอ่อๆอยู่
ผัวแต่ผัวแต่ละคน เอฟ ซี ไอ มีแต่พูด อย่าไปบอกเท่าเท่ากันเบิดแล้วแต่ว่าผัวมีแต่น้อยๆกินเด็กกินเด็ก
เออ เออ โอ้ เป็นอมตะนะ
เนียน
มีแต่อมตะตอนนี้
ทาลิปยังทาแล้วแม่ ไม่มันในหนังไง ในหนังมันต้องเป็นธรรมชาติจะไปทาลิป
อ่า
ห่อน
เดี๋ยวกล้ามนุก ขอ ขออ่าเมษา
ไอไอมาแล้วกูได้นี่
ปีปีเจ็ดห้า
มาแล้วใช่ไหม
พี่น้องเมษาปีเจ็ดห้าเดี๋ยวมีกล้าม
เออ
เจ็ดห้า
จตุพัฒน์
เฮ้ยหลายปีมาก
จตุพัฒน์ มาตามคำสั่งหัวหน้าเลยโอ้มาแล้ว
เอ้ ยเอาไว้เขาเพิ่งด้วยนี่คนแรกครับนี่คนแรกครับ
คนแรกมาแล้ว
นี่คนแรกของดอมครับ
คนแรก
คนแรกของดอมครับ คนแรกของดอมครับ นี่ครับ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ขอบคุณครับผม
เอ็กมันหุ่นดีมันสูง สูงอะไรตัวแปดสิบป่ะ
ร้อยแปดสิบสองครับ
ร้อยแปดสองเนาะ
ได้ ความรอคือไอ้นกมาจากในรายการอยู่น้องพี่นกเนาะ
อืม
เออ
ความรอบ่สำคัญเนาะ
อืม
มันสำคัญที่
คารม
คนที่เขาหักเขา
อืมนั่น
มึงมึงเคยบอกหย่องมึงเคยบอกหย่องกำลังใจจากผู้เฒ่าผู้เฒ่าเออ
รับ รับมุง รับมุงรับมุงรับมุงซะ
อืม
เนาะอืม
ความรอบ่สำคัญอีหยังก็บ่สำคัญจักอย่างมันสำคัญอยู่ที่เขาหักเฮาเนี่ยคนเขาหักเฮา
เออ เออ อืมเพลงไหนเขาจะหาเข้าคือ
รอลิงลักขโมยของมึงมาเยอะละ
โอ้ย
ล่าสุดเท่าไหร่ยังไม่โอนดิ
ลักเกิน
พี่หลงแล้วทุกคนนี่พี่หลงแล้วทุกคน
มึงกินไม่หมดหรอดูถึงกูจะหมดแล้ว
กินเรื่อยๆมันขึ้นสมองนะกินเร็วอ่ะ
นะ
ไม่พี่หนงมาก็ อิ่มอิ่มท้องเลยเรา
เดี๋ยวก็เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยวันนี้
เมื่อวานก็ก๋วยเตี๋ยวเนาะ วัน
เออต้องขอบคุณ
ตอนเย็น
นี้วันนี้ข้าวมันไก่เนาะ
พี่โหน่ง
หกปะโล
เป็นเป็นตะไม
เมื่อวาน ไปซื้อพี่โหน่งไปจะมากองทุกครั้งจะซื้อก๋วยเตี๋ยวหรือหรือซื้อกับข้าวมาตลอดแต่กับข้าวเจ้าดัง
อืม
เมื่อวานซื้ออะไรนะพี่
เมื่อวานเรา
พี่หนงไม่ได้ซื้อมาคนเดียวนะ
ไอ้ก๋วยจั๊บ
เมื่อวานก๋วยจั๊บเจ้าดังที่แกซื้อมาอร่อยมาก
วันนี้ข้าวมันไก่
แล้ววันนี้ซื้อข้าวมันไก่มาหมด
ข้าวมันไก่เป็ดพะโล้
หมดเกือบเป็นพันอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
เป็ดพะโล้ด้วยนะ
แจกทุกคนอ่ะ
เออเป็นพัน เอามาให้กับน้องๆกินนะครับ
อืม
แล้วเหงา
เอาเฮียเราอย่าพูดเยอะเดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าชาย พลังลิษยามานะ
ปฏิทินขายมกราครับผมขายมกราแน่นอนแน่นอนเลยแน่นอนเลยขายแล้วส่งไม่นานครับผมรอกดได้เลยและเร็วๆนี้ เร็วๆนี้นะที่นุกคิดนุกอาจจะมีเป็นเปิดเปิด pre-order เห็นว่ามีคนอยากจะได้เสื้อฟุตบอลนุกเยอะมาก อาจจะพี่เปิด pre-order นะอาจจะนะ
อ่า
ต้องรอติดตามเร็วๆนี้ ที่คุยไว้ก็อาจจะเป็น ตอนนี้มันมีมันมันมีมันมี ที่คนอยากจะใช้แล้วอยากจะให้อยากจะให้ใช้เยอะมากนะครับก็คือเสื้อกีฬาฟุตบอลอาจจะเปิด pre-order ให้กับทุกคนนะครับ และทำของเด็กด้วยนะเพราะ โฟร์ ยู ใส่แล้วน่ารัก
เริ่มมาแล้ว
เขาก็ทายโดนเด้อ
อะไรพี่
ทายโดนเด้อ
โดน
แล้วก็เฝ้าให้มากๆไปสั่น
ดีแล้วเขาจะได้พัก เกือบตายวันหนึ่งนี่
อืม
<coughs> เหนื่อยมากนะพี่หนุ่ม
อืม
เนาะใช้พลังเนาะ
เข้าใจทีตอนกี่โมงมันมันกำหนดไม่ได้ด้วยเพราะว่าเขา
รองเท้าก็กัด
ใช่
กำลัง ตอนนี้เขากำลังถ่ายอีกซีนอยู่
มืออื่นเนี่ย
เราก็รอเข้าซีนนี้แต่พรุ่งนี้คาดว่า
พรุ่งนี้เที่ยงคืน
ถึงเที่ยงคืนครับ
เรานัดพร้อมกันเก้าโมงครึ่ง
ใช่
ใช่
ป๋อพูด จากบ้านผมไปหกสิบ หกสิบแล้วรถติดนะ เก้าโมงครึ่งผมออกไปเส้นรังสิตนะไอ้
เออ
เส้นบ้านเจ้า
เขาก็ต้องออกประมาณเจ็ดโมงติบัดนี้
เจ็ดโมงนะเพื่อรถติด
พรุ่งนี้พรุ่งนี้แผนถ่ายน่าจะถึงเที่ยงคืนครับ
ประมาณเกือบสองชั่วโมงอะ แค่เดินทางอะแต่ถ้าเสร็จเที่ยงเที่ยงคืนน่ะขากลับเนี่ยสบายไม่มีติดรถน่ะ
อาร์ตทอยอาจจะ อาจจะนะอาจจะกุมภา อาร์ตทอยอาจจะกุมภา
อาทอยรูปไอป่ะ
ไอเฮ็ด เป็นอาร์ตทอยอาร์ตทอยตัวของไอตัวบอส
เฮ็ด เฮ็ดกองกองซุ่มป่ะเป็นซุ่ม
แมนเป็นเป็นเป็นกล้องซูมเป็นเป็นอาร์ตทอยเป็นอาร์ตทอยหกตัว
ซุ่มเสือ
แล้วมี
อืม
secret กับ super secret
อ่า
เพราะไอเลนมอนลี่ไอเลยอยากเฮ็ดว่ะ แต่ให้ เอฟ ซี เขาได้เก็บเป็นเป็นเป็นตัวเขาเป็นของไอไอเห็นมาแล้ว
สีเฮ็ดเป็นของไอป่ะ เฮ็ดเป็นตัวไอเป็นหน้าไอ
แมน ตัวบอสอะ
อ่า
ตัวบอส B O S S
อ่า ทำกล่องสุ่มนะ
อืมต้องซุ่มแต่เฮ็ดไอไอเฮ็ดมาบ่หลายดอก
กิจกรรมกล่องสุ่มผู้ใดที่ได้ซีเจ็ด
อยากให้
นี่พ่อกันบ่แฟนคลับไลน์
ก็ก็บ่พอแต่ว่า อยากสิเฮ็ดให้มันเป็นเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นอันนั้นไหมเป็น เป็น limited เออแม่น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 คันเฮ็ดมาหลายมันก็หลายโพดจังซี่แหม
Limited Edition อ่า คืออย่างสั่งพระเนาะ
แม่น
เฮ็ดไลน์กัน
เออ ยิ่งทำน้อยคนยิ่งจะ
เป็นคุณค่า
เห็นคุณค่าคนยิ่งจะอยากอยากมีอย่างสินะ
อ่า อ่า เราที่รักเราอะเนาะ
แต่ก็เราก็สิบ่ได้สร้างความเพื่อ
อืมคอยจุ่มหนึ่งนะสนาว ดิวอะไรดิ
บอกน้ำดีบ่ได้ตัวบักนี่
จุ่มหนึ่งนี่จุ่มหนึ่งคอยคอยจุ่มคอยจุ่มหนึ่งนะ
นะ เอาไปเห็นตรงนึง กดใหม่นะ
เสื้อฟุตบอลนะครับ มีเป็นแบบแรกที่นุกใส่ไปเชียร์ปลายจำได้ไหมงานแรกอันนั้นคือหนึ่งแบบแล้วก็แบบล่าสุดที่ใส่ไปเตะบอลอยู่บ้านก็อีกหนึ่งแบบ ไออ่าอ่าเดี๋ยวได้ไหมชุดแรก ชุดแรกที่ใส่ไปเชียร์ปลายอันนั้นคือหนึ่งเซต
ดีนะอากาศมันเย็น
อ่าหนึ่งหนึ่งตัว แล้วอันล่าสุดที่ใส่เตะบอลจะมีสีขาวของพี่พี่ป๊อปใส่รับประตูแล้วก็สีที่นุกใส่จะทั้งหมดจะเป็นสามตัว
ครับ ได้วางบิน อะไรนะครับ
สามตัวนะครับ
มาแล้วจ้าตามคำสั่งบอสพี่เบล
อยู่ที่ อยู่ที่ อยู่ที่ใครเขาจะ
นะอ๋อเดี๋ยวจัดการให้
อยู่ที่แต่ละคนจะชอบแบบไหน
ดีอยู่ละครแป๊บหนึ่งได้
สีขาวหรือดำทองหรือว่าขาวดำขาวดำคือ
หนูนึกว่าใครลืมลืมจำเสกได้แล้ว โอเค
ชุดแรก
มันโทรมาเยอะวันนี้จ้าจ้า
อืม
ที่แรกปรึกษากันกับพี่นุก เขาจะทำเยอะแต่ว่านุกคิดดูแล้วจะไม่ทำเยอะมาก นะครับ จะไม่ทำเยอะมาก จะท่องรอราคา